สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องอ๋อม อรรคพันธ์ นะมาตร์พระเอกดาราดังเสียชีวิต อ๋อม อรรคพันธ์เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดโพลีพลัส ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และช่องเจ็ดสี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ จากนั้นได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบ เรื่องรักซ่อนแค้นทางช่องสาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และรับบทละครเรื่องอื่นๆ ทั้งตัวรองและบทร้ายหลายเรื่อง อ๋อมแสดงละครทางช่องเจ็ดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องเจ้าหญิงลำซิ่ง จากนั้นได้รับบทเด่นทางช่องเจ็ดเรื่องแรกเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์จนเขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ สาขานักแสดงสนับสนุนชายดีเด่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาเริ่มเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากบทหลวงอัครเทพวรากรหรือเทพในละครเรื่องทวิภพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ร่วมแสดงละครซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักโดยรับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลั่งหรือต้นกล้า ภาพยนตร์เรื่องแรกของอ๋อมคือนาคปลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นอกจากนั้นเขายังมีผลงานละครเวทีประมาณสี่เรื่อง เช่นเรื่องมหาชาติมหาบุรุษ มีผลงานเพลงประกอบละครทั้งร้องเดี่ยวและร้องคู่ร่วมแปดเพลง เช่นเพลงมีไหมใครสักคน เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอมากกว่าเจ็ดเพลง เช่นเพลงนาฬิกาตาย และยังเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้ามากกว่า ยี่สิบ ตัว บั้นปลายชีวิตของอ๋อม อรรคพันธ์ อ๋อมถูกตรวจพบเป็นมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้รับการผ่าตัดเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนมีอาการดีขึ้น และเข้ารับการรักษาเป็นระยะอย่างต่อเนื่องจนเสียชีวิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลรามคำแหง ขณะอายุ สามสิบเก้า ปี โดยมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ วัดธาตุทอง พระอารามหลวง ศาลา สิบสอง เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ